สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน ในพุทธศาสนา กาลเวลามิใช่สิ่งที่คงที่และเป็นหนึ่งเดียวทั้งจักรวาลค่ะ แต่เป็นสิ่งที่ยืดหยุ่นและสัมพันธ์กับภพภูมิที่เราถือกำเนิด นี่คือความจริงที่ลึกซึ้ง ซึ่งสะท้อนผ่านกฎแห่งกรรมค่ะ วันนี้เราจะเจาะลึกไปที่คำถามที่ชวนให้ฉงนใจที่สุดคำถามหนึ่ง นั่นคือ ถ้าเราใช้ชีวิตทั้งชีวิต ห้าสิบห้า ปีในโลกมนุษย์ มันจะเท่ากับเวลาเพียงกี่ชั่วโมงบนสวรรค์ คำตอบคือ แค่ชั่วเช้าเดียวเท่านั้นค่ะ และนี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงใช้สอนให้เราตระหนักถึงความไม่ประมาท เราจะมาถอดรหัสเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ของนางปฏิปูชิกา ผู้ซึ่งเป็นกุญแจไขความลับของมิติเวลาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ ในพุทธจักรวาลวิทยา ภพภูมิทั้ง สามสิบเอ็ด เป็นผลผลิตโดยตรงจากกรรมของสัตว์โลกค่ะ กรรมที่ละเอียด ประณีต และมีกำลังมาก เช่น การบำเพ็ญกุศลอย่างสูง ย่อมส่งผลให้ไปเกิดในภพภูมิที่ประณีต และเต็มไปด้วยความสุขอันยาวนาน อย่างเช่นสวรรค์ และเมื่อสภาวะจิตมีความประณีตยิ่งขึ้น ก็ยิ่งส่งผลให้ไปบังเกิดในภพภูมิ ที่มีอัตราการไหลของเวลาช้าลงอย่างมหาศาลค่ะ เพื่อให้สิ่งมีชีวิตได้เสวยผลแห่งบุญนั้นอย่างคุ้มค่าสูงสุด ซึ่งการเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างด้านเวลากับโลกมนุษย์ เราจะเน้นไปที่สวรรค์ในกามภูมิ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สวรรค์ชั้นที่สอง คือชั้นดาวดึงส์ค่ะ เพื่อเห็นภาพความแตกต่างเชิงตัวเลข เรามาดูมาตรวัดเวลาเทียบกับโลกมนุษย์กันค่ะ โดยเริ่มจากสวรรค์ชั้นต่ำสุด คือชั้นจาตุมหาราชิกา ซึ่งหนึ่งวันหนึ่งคืนของเทวดาที่นี่ เท่ากับ ห้าสิบ ปีของมนุษย์ หรือคิดเป็นอายุยาวนานได้ถึง เก้า ล้านปีมนุษย์ แต่ชั้นที่เราจะเน้นคือดาวดึงส์ค่ะ ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่มาลาภารีเทพบุตรประทับอยู่ ที่นี่มีมาตรวัดที่สูงขึ้นไปอีก โดยที่หนึ่งวันหนึ่งคืนของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้น เท่ากับ หนึ่งร้อย ปีของมนุษย์ค่ะ และมีอายุขัยยาวนานถึง สามสิบหก ล้านปีมนุษย์ ลองนึกภาพนะคะ ร้อยปีที่คนคนหนึ่งเกิด เติบโตและจากไป กลับเป็นแค่เวลาหนึ่งวันในสายตาของเทวดาเท่านั้น นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสัมพัทธภาพ แห่งกาลเวลาอันน่าเหลือเชื่อของนางปฏิปูชิกาค่ะ เรื่องราวของนางปฏิปุชิกาถูกบันทึกไว้ในอรรถกถาธรรมบท เพื่อเป็นเครื่องแสดงถึงความจริงข้อนี้ค่ะ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีเทพบุตรองค์หนึ่ง นามว่ามาลาภารี ซึ่งมีบริวารเทพธิดามากมาย หนึ่งในนั้นคือเทพธิดาองค์งาม ผู้มีบุญญานุภาพ วันหนึ่ง ขณะที่เทพบุตรและเหล่าบริวารกำลังเพลิดเพลินกับการเก็บดอกไม้ทิพย์อยู่ในสวนสวรรค์อันรื่นรม ซึ่งเต็มไปด้วยความสุข ในขณะนั้นเอง บุญของเทพธิดาองค์นี้ก็หมดลงอย่างกระทันหัน ในขณะเก็บดอกไม้อยู่บนต้นไม้ ซึ่งเป็นสัญญาณของจุติหรือการตายจากสวรรค์ค่ะ บุญที่หมดลงทำให้ร่างของเทพธิดาอันตรธาน หายไปจากกิ่งไม้ที่นางกำลังยืนเก็บดอกไม้อยู่ในทันที ดุจเปลวประทีปที่ดับวูบลงค่ะ แต่สำหรับมาลาภารี เทพบุตร และเทพธิดาบริวารคนอื่น ๆ ที่กำลังเพลิดเพลินอย่างไม่ขาดสายนั้น ไม่มีใครสังเกตเห็นการหายตัวไปอย่างทันทีทันใดของนางเลยค่ะ พวกเขายังคงดำเนินกิจกรรมของตนต่อไป และสำหรับพวกเขาเวลาที่นางหายไปนั้นก็เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ค่ะ เมื่อจุติจากสวรรค์ นางก็ได้ไปปฏิสนธิในครรภ์ของสตรีผู้หนึ่งในกรุงสาวัตถี ซึ่งเป็นโลกมนุษย์เรานี่เองค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งคือ เมื่อนางถือกำเนิดเป็นมนุษย์ นางสามารถระลึกชาติได้ค่ะ เธอจำได้ว่าตนเคยเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ และเป็นภรรยาของมาลาภารีเทพบุตร ความทรงจำนี้ทำให้นางมีความปรารถนาที่แน่วแน่ตลอดชีวิตมนุษย์ นั่นคือการกลับไปเกิดในสำนักของสามีบนสวรรค์อีกครั้งให้ได้ เมื่อเติบโตขึ้น นางใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ มีความสุข ความทุกข์คละเคล้ากันไป แต่สิ่งที่นางไม่เคยลืม คือการสร้างบุญกุศลค่ะ นางได้แต่งงานเมื่ออายุได้ สิบหก ปี และมีบุตรด้วยกันถึง สี่ คน ตลอดช่วงชีวิตมนุษย์ นางเป็นผู้มีใจบุญสุนทานอย่างยิ่ง เป็นต้นว่าจัดเตรียมโรงฉัน เข้าไปตั้งน้ำฉัน ปูอาสนะ จัดแจงภัตตาหารที่คนอื่นนำมามอบหมายให้เป็นนิจสินค่ะ และทุกครั้งที่ทำบุญ นางจะตั้งจิตอธิษฐานอย่างมุ่งมั่นว่า ส่วนแห่งบุญนี้ขอให้เป็นปัจจัยเพื่อประโยชน์แก่อันบังเกิดในสำนักสามีของข้าพเจ้า ด้วยความที่นางปฏิบัติบูชาและปรารถนาถึงสามีในอดีตชาติอยู่เสมอ เหล่าภิกษุจึงขนานนามให้นางว่า ปฏิปูชิกา ซึ่งแปลว่า หญิงผู้บูชาสามีนั่นเองค่ะ นางใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ สร้างกุศลกรรมอย่างสม่ำเสมอ เป็นระยะเวลาถึง ห้าสิบห้า ปีเต็มค่ะ และแล้วช่วงเวลาของการสิ้นสุดแห่งชีวิตมนุษย์ก็มาถึงค่ะ เมื่อนางปฏิปูชิกาอายุได้ ห้าสิบห้า ปี นางก็ล้มป่วยและเสียชีวิตลง แต่ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน และกำลังแห่งความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะกลับไปหาคู่ครองในอดีตชาติ ทันทีที่นางสิ้นชีวิตจากโลกมนุษย์ นางก็ได้กลับไปอุบัติเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในทันที ณ จุดเดิมที่นางเคยหายตัวไปเมื่อ ห้าสิบห้า ปีที่แล้วค่ะ นี่คือช่วงเวลาที่กาลเวลาของสองภพภูมิมาบรรจบกัน เมื่อนางเทพธิดากลับมาปรากฏตัวณที่เดิม มาลาภารีเทพบุตร และเหล่าบริวารยังคงเพลิดเพลินอยู่กับการประดับดอกไม้ในสวน ราวกับเวลาเพิ่งผ่านไปเพียงครู่เดียว มาลาภารีเทพบุตรสังเกตเห็นนางกลับมา จึงเอ่ยถามว่า นางหายไปที่ใดมาตั้งแต่เช้า สำหรับท่าน ช่วงเวลาที่นางหายไปนั้น ช่างสั้นเพียงชั่วเช้าเดียว หรือไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น โดยหารู้ไม่ว่า ในช่วงเวลาสั้นๆนั้น ภรรยาของท่านได้ผ่านพ้นไปแล้วทั้งชีวิตในโลกมนุษย์ นางเทพธิดาจึงเล่าความจริงให้สามีฟังว่า ตนได้จุติ ตาย จากสวรรค์ และไปเกิดในเรือนตระกูลแห่งหนึ่งณกรุงสาวัตถี เมื่ออายุได้ สิบหก ปี ก็ได้แต่งงานไปอยู่ตระกูลสามี มีบุตรถึงสี่คน ตลอดชีวิตนั้น นางได้ทำบุญกุศล มีการให้ทานเป็นต้น และด้วยแรงอธิษฐานที่ปรารถนาจะกลับมาพบสามีเทพบุตร เมื่อสิ้นอายุไข ห้าสิบห้า ปีในโลกมนุษย์ นางจึงได้กลับมาเกิดในสำนักของท่าน ณ จุดเดิมแห่งนี้ มาลาภารีเทพบุตร เมื่อได้ทราบว่าอายุไขของมนุษย์นั้นแสนสั้น เพียงประมาณ หนึ่งร้อย ปี ก็รู้สึกประหลาดใจยิ่งนัก ท่านจึงสงสัยว่าเมื่อมนุษย์มีชีวิตที่สั้นเพียงนั้น พวกเขาใช้เวลาไปกับการทำบุญกุศล หรือมัวเมาประมาทเหมือนคนหลับไหล นางเทพธิดาได้ตอบตามตรงว่า มนุษย์ส่วนใหญ่นั้นประมาทเป็นนิจ ใช้ชีวิตประหนึ่งว่าตนจะมีอายุยืนยาวนับอสงไขย ประหนึ่งว่าตนจะไม่แก่และไม่ตาย เมื่อมาลาภารีเทพบุตรได้ฟังดังนั้น ความสังเวชใจอย่างใหญ่หลวงก็ได้บังเกิดขึ้น ท่านรำพึงด้วยความสลดใจว่า มนุษย์ผู้มีอายุแสนสั้น แต่กลับมัวเมาประมาทอยู่ แล้วเมื่อใดหนอ พวกเขาจึงจะสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ ณ กรุงสาวัตถี รุ่งเช้าของวันถัดมา เหล่าภิกษุเดินอุ้มบาตรมาหยุดอยู่ที่หน้าเรือนตามกิจวัตร แต่ไร้เงาของอุบาสิกาผู้คุ้นเคย ไม่มีอาสนะที่เคยปูไว้ ไม่มีน้ำดื่มที่เคยตั้งรอ ไม่มีกลิ่นหอมของอาหารที่เคยเตรียมถวายค่ะ นางปฏิปูชิกาไปไหนเสีย ภิกษุรูปหนึ่งเอ่ยถามเพื่อนบ้านที่เดินผ่าน ชาวบ้านผู้นั้นหยุดชะงัก สีหน้าสลดลง ท่านผู้เจริญ พวกท่านคงไม่ได้พบนางอีกแล้ว เมื่อวานนี้หลังจากพวกท่านฉันเสร็จกลับไป พอถึงตอนเย็นนางก็สิ้นใจเสียแล้ว คำพูดนั้นสร้างความตื่นตะลึงแก่หมู่สงฆ์ค่ะ เหล่าภิกษุผู้ยังไม่บรรลุ เมื่อระลึกถึงอุปการคุณและความศรัทธาของนาง ก็มิอาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ ความรู้สึกสูญเสียปรากฏชัด ส่วนเหล่าพระภิกษุผู้บรรลุแล้ว แม้ไม่หวั่นไหวด้วยอารมณ์ แต่ธรรมสังเวชอันลึกซึ้งก็ได้เกิดขึ้นในใจค่ะ ความสลดใจในความเปราะบางและมิเที่ยงแท้ของชีวิตนี้ หลังจากทำภัตกิจเสร็จ เหล่าภิกษุจึงเดินทางไปยังพระวิหารเชตวัน เพื่อเข้าเฝ้าพระศาสดาค่ะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุรูปหนึ่งเป็นตัวแทนทูลถาม อุบาสิกาปติปูชิกา ผู้ขยันขันแข็งในการทำบุญ และมักจะปรารถนาถึงสามีของนางอยู่เสมอ บัดนี้นางตายแล้ว นางไปเกิดณที่ใดหรือพระเจ้าข้า พระศาสดาทรงแย้มพระโอษฐ์เล็กน้อย ภิกษุทั้งหลาย นางเกิดในสำนักสามีของนางนั่นแหละ แต่พระเจ้าข้า ภิกษุแย้งขึ้น สามีของนางยังมีชีวิตอยู่ พระพุทธองค์จึงตรัสเฉลยความจริง ภิกษุทั้งหลาย สามีที่นางปรารถนาถึงนั้น หาใช่สามีในโลกนี้ไม่ แต่คือมาลาภารีเทพบุตร ณ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นางเพียงแค่เคลื่อนจากสวรรค์มาชั่วครู่ มาใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ และบัดนี้นางก็ได้กลับไปสู่สำนักของสามีเดิมที่นางปรารถนาแล้ว เรื่องราวนี้ทำให้เราเห็นความจริงเชิงตัวเลขที่ว่า ห้าสิบห้า ปีของมนุษย์ เป็นแค่ครึ่งวันของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เท่านั้น ซึ่งตรงตามคัมภีร์ที่ระบุว่า ร้อยปีมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันบนสวรรค์ชั้นนั้นพอดีค่ะ ความแตกต่างเชิงเวลาที่มหาศาลนี้ไม่ได้เป็นแค่ปรากฏการณ์ทางคณิตศาสตร์ แต่เป็นวิบากกรรมค่ะ สวรรค์คือภพภูมิที่ความสุขอันเป็นทิพย์ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ทำให้กระแสเวลาถูกยืดออกไปอย่างไม่น่าเชื่อ และนี่คือหลักฐานที่ชัดเจนว่า เวลาในแต่ละภพภูมิถูกกำหนดโดยคุณภาพของกรรมที่สร้างขึ้น กุศลกรรมอันประณีตจึงสร้างความเป็นจริงที่เวลาเดินช้าลง เพื่อมอบความสุขอันยาวนานให้แก่ผู้เสวย หากลองเทียบกับมุมมองทางจิตวิทยาสมัยใหม่ เราจะพบความสอดคล้องที่น่าสนใจค่ะ นักวิทยาศาสตร์ทราบดีว่า ความสุขและความเพลิดเพลิน มีผลต่อการรับรู้เวลาของเราอย่างมาก เมื่อเรามีความสุข เวลาจะรู้สึกบินผ่านไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งสอดคล้องกับประสบการณ์ของเหล่าเทวดาผู้เปี่ยมสุข แม้เวลาจะยาวนาน ห้าสิบห้า ปีมนุษย์ แต่ก็รู้สึกเหมือนเป็นวันหยุดสั้นๆ ค่ะ ในทางกลับกัน ความทุกข์ ความกลัว หรือความเบื่อหน่าย จะทำให้เวลารู้สึกยืดยาด ซึ่งเป็นภาพสะท้อนทางจิตวิทยาของผู้ที่เกิดในนรกภูมิ ที่เวลาแห่งความทุกข์นั้น ยาวนานจนแทบจะไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการมองในระดับจักรวาลวิทยา หรือระดับจิตวิทยา สภาวะจิตของเราคือผู้กำหนดประสบการณ์ต่อกาลเวลาอย่างแท้จริงค่ะ ท้ายที่สุดแล้ว จุดประสงค์ของคำสอนเรื่องความแตกต่างของกาลเวลานี้ ไม่ใช่เพียงเพื่อให้เราได้รู้เรื่องราวของสวรรค์เท่านั้น แต่เพื่อเตือนใจให้เราตระหนักถึงความไม่ประมาทค่ะ ชีวิตบนสวรรค์แม้จะยาวนานและสุขสบาย แต่ก็ทำให้ประมาทได้ง่าย จนลืมสร้างความดี ในทางกลับกัน ชีวิตในนรกก็เต็มไปด้วยความทุกข์ จนไม่มีโอกาสสร้างกรรมดีได้เลย ภพภูมิที่ประเสริฐและหาได้ยากยิ่ง จึงคือโลกมนุษย์นี่เองค่ะ ที่นี่มีอายุขัยที่พอเหมาะ มีทั้งสุขและทุกข์คละเคล้ากันไป ทำให้เรามีแรงจูงใจและโอกาสในการสร้างกรรมดีเพื่อการหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร ขอให้ทุกท่านตระหนักถึงโอกาสอันหาได้ยากยิ่งนี้ และเร่งสร้างกุศลกรรม เพื่อประโยชน์สูงสุดของตนเองและผู้อื่นค่ะ สวัสดีค่ะ